รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมกุลกิติคุณตันสุหัสทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับตอนนี้ผมและทีมงานนะครับอยู่ที่วัดห้วยหมูอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับพระอาจารย์หรือเจ้าอาวาสของวัดนี้นะครับเป็นพระผู้ให้ที่แท้จริงเลยครับเป็นคนสร้างอาชีพให้แก่เด็กๆครับซึ่งเด็กๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเด็กพิเศษเป็นเด็กออทิสติกและก็ดาวน์ซินโดรมที่พ่อแม่ยากจนหรือว่าแยกทางกันอยู่ไม่สามารถเลี้ยงดูเด็กๆได้ต่อหลวงพ่อจึงรับไปดูแลครับทั้งส่งเรียนหนังสือจ้างครูพิเศษมาดูแลและที่สำคัญจัดตั้งศูนย์พิเศษเพื่อสร้างอาชีพทั้งชงกาแฟเพ้นถุงผ้าเพ้นเสื้อนำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของรวมถึงพรมเช็ดเท้าด้วยครับซึ่งหลวงพ่อหวังแค่ว่าอยากให้เด็กๆเหล่านี้ได้มีพื้นที่ในการทำมาหากินดูแลตัวเองในอนาคตต่อไปในสังคมได้วันนี้มาติดตามเรื่องราวของพระครูจันทศรีลากรเจ้าอาวาสวัดห้วยหมูได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ครับเจริญ
กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูจันทศรีลากรด้วยนะครับ
ครับเจริญพร
ต้องบอกว่าผมเนี่ยมีโอกาสมาราชบุรีเนี่ยก็หลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยแวะเข้ามาที่วัดห้วยหมูนี่เลยเดินเข้ามานี่บรรยากาศต้นไม้เยอะแยะมากมายร่มรื่นมากครับอากาศดีครับและอีกอย่างหนึ่งที่เห็นตอนเดินเข้ามาก็คือมีป้ายติดว่าศูนย์รับเด็กพิเศษ
ครับ ครับ สาธุสาธุครับ ใช่ใช่ครับเมื่อสมัยก่อนนะ19 ปีที่แล้วนะ
ครับ
โรงเรียนที่จะสอนเด็กพิเศษเด็กพิการเนี่ยหายากมากนะที่บ้านห้วยบูเนี่ยลูกเขาก็เป็นเด็กออทิสติกเขาก็พาไปเรียนทั่วไปเลยจนไม่มีใครรับเขาก็เลยมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยสงสารโยมนะเดี๋ยวพ่อตั้งโรงเรียนที่วัดแล้วกันนะเดี๋ยวพ่อจะจ้างครูพิเศษมาสอนให้ลูกโยมแล้วกันนะก็เป็นคนแรก
ครับ ครับ ไปหาคุณครูที่เป็นเฉพาะทางมาเลยครูสอนเด็กพิเศษมาเลย
ใช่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 
โอ้โห
แล้วหลวงพ่อก็จะได้ศึกษาไปด้วยเด็กเป็นอย่างนี้ต้องสอนอย่างนี้ฟังครูเขาสอนทุกวันหลวงพ่อก็เลย พอเป็นเป็นเขาด้วย
ตอนนี้ก็ได้ไปด้วยแล้ว 19 ปีที่ผ่านมา
ได้ด้วยได้ ใช่ใช่ก็ได้ทักษะได้ฝึกทุกวันเนี่ย
เด็กพิเศษที่นี่รับดูแลเนี่ยมีอยู่กี่ประเภทครับกี่แบบ
ที่นี่รับอยู่2ประเภทคือเด็กออทิสติกกับเด็กดาวน์ซินโดรม
ดาวน์ซินโดรมจากตอนแรกที่มีเด็กมา1คน
ครับ
จนปัจจุบันเนี่ยมีกี่คนแล้วครับ
42คน19ปีเนี่ย
ณปัจจุบันตอนนี้42แต่ว่าที่ผ่านๆไปแล้วก็มีอีกใช่ไหมฮะหรือว่ารวมทั้งหมด
42 คน ไม่เลยรวมทั้งหมดเลย
อ๋อ
42ชีวิต
ตั้งแต่เริ่มแล้วครูเพิ่มไหมครับ
ครู5คนละ
แล้วคุณครูนี่เป็นแบบครูที่เขาจบสายสอนเด็กพิเศษมาเลยไหมครับ
ครูธรรมดานี่แหละแต่เอาไปอบรมส่งไปอบรมตามที่หน่วยราชการต่างๆเนี่ยเราส่งไป3เดือนบ้าง6เดือนบ้าง
พระอาจารย์เป็นคนจ่ายเงินเองหมดเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเด็กที่แบบ42คนเนี่ยเป็นเด็กที่มาจากไหนบ้างครับ
เด็กจีนเด็กฝรั่งเด็กอิสลาม
อุ้ยหลายชาติเหมือนกันนานาชาติเหมือนกันนะเนี่ยที่นี่คือโรงเรียนนานาชาติ
ใช่ นานาชาติ เด็กฝรั่งพ่อเขาเป็นคนอังกฤษได้ภรรยาคนไทยคลอดลูกออกมาเป็นเด็กออทิสติกนี่พ่อเขากลับประเทศอังกฤษไปเลยแม่ก็เลี้ยงไม่ไหวก็
พ่อทิ้งไปเลย
ใช่ก็ให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงปู่ย่าตายายบอกว่าถ้าเกิดเขาตายไปแล้วหลานจะอยู่กับใครก็บอกเห็นวัดห้วยหมูเนี่ยมีสอนเด็กพิเศษแล้วก็มีที่นอนให้ลูกหลานด้วยเขาก็เลยเอามาฝากหลวงพ่อเลยก่อนที่ยกให้วัด
จะทำยังไง ยกเด็กให้วัด
ใช่
แล้วเรื่องระบบการเรียนการสอนของที่เนี่ยสอนยังไงครับ
ที่วัดห้วยหมูเนี่ยจะมีโรงเรียนของรัฐบาลสอนอนุบาลถึงป.6 แต่ก็อยู่ในเขตวัดเด็กเหล่านี้ไปเรียนป.1 ถึงป.6 จบป.6 แล้วถ้าเกิดเด็กมีความรู้ที่จะไปต่อได้ขึ้นม.1 ไหวหลวงพ่อก็จะส่งไปอีกเราก็ดูเป็นรายๆไป
ตอนนี้นะครับเด็กที่ส่งไปเรียนเนี่ยส่งไปสูงสุดถึงชั้นไหนครับ
ส่งถึงป.6 เพราะพยายามส่งให้สูงๆขึ้นแต่เด็กไม่ไหวสติปัญญายังไม่ไหว
คือเขาไม่ได้จริงๆอะเนาะ
ไม่ไหวจริงๆนะก็เลยมาฝึกอาชีพกัน
หลวงพ่อก็เลยเน้นอาชีพให้เลย
นะ ได้เรียนอาชีพที่วัดนะสอนอาชีพ
ที่นี่มีเป็นโรงเรียนปกติด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้ามีเด็กพิเศษอย่างเงี้ยเข้าไปเรียนปนกับเด็กปกติเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมครับ
ครับ โอ้ท่านผอ.จะจัดระบบ buddy เนาะ
ครับ
buddy โรงเรียนเขายังมีพี่ดูแลน้องเลย
ครับ อ่ะมาแล้ว
ไม่เป็นไรนั่งเฉยๆลูกนะนั่งเฉยๆเด็กพิการคนหนึ่งจะมีพี่ป.6 หรือป.5 เนี่ยคอยดูแลตลอดเลย
ที่เป็นเด็กปกติ
ใช่ดูแลให้เลยสอนให้พี่รักน้องเด็กปกติกับเด็กพิเศษป.5 เนี่ยจะขึ้นไปเรียนพาไปเรียนก็จูงไปเรียนได้วิชานี้ลูกเรียนได้ก็ buddy ก็จะพาจูงขึ้นไปเรียนถ้าเกิดมีคนมาแกล้งเขาก็จะห้ามปรามได้เพราะเป็นรุ่นพี่ไม่ให้แกล้งน้องเขาจะสอนตลอดห้ามแกล้งน้องนะที่โรงเรียนนี้ buddy ดูแลดีมากเลยพี่รักน้องมาก
แล้วเด็กที่หลวงพ่อดูแลเนี่ยเขาจะอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยหรือว่า
ครับ
จะอยู่ไปจนถึงเมื่อไหร่ครับ
ตลอดชีวิต ของเด็กคนนี้เลยเพราะว่าตายายเขาก็แก่แล้วถ้าตายไปแล้วหลานจะอยู่ยังไงก็คิดถึงหลวงพ่อนี่แหละยกให้หลวงพ่อบางคนบางเคสนะเด็กที่มีผู้ปกครองอยู่ก็เขาไม่สามารถที่จะดูแลเด็กพิเศษได้เพราะดูแลเด็กพิเศษคนหนึ่งพ่อหรือแม่ต้องออกจากงานมาเฝ้าอยู่ที่บ้านเลยอ่ะดูแลตลอดทั้งวันเลยอยู่บ้านไม่งั้นเขาจะเล่นไฟบางคนเอาหัวเนี่ยโขกกับพื้นเอามือเนี่ยชก
ครับ ใช่ใช้เวลาเยอะ ครับ
พวกข้างฝามั่งเป็นแผลหมดหัวเหือแตกหมดเขาอยู่บ้าน คนเดียวไม่ได้นะ
ตัวพี่เป็นย่ามีหลานเป็นดาวน์ซินโดรมมาเรียนที่โรงเรียนวัดห้วยหมูก่อนแล้วพอจบป.6 หลวงพ่อมาอุปถัมภ์เพราะที่บ้านไม่มีเวลาต้องทำงานส่วนของพี่นะคะไปกลับค่ะเช้าพี่มาส่งเย็นพี่รับกลับแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่กินนอนอยู่นี่ก็ที่นี่ก็เป็นสิ่งพักพิงสุดท้ายที่หลวงพ่อเขาจะดูแลให้เราพี่ก็จะมาช่วยหลวงพ่ออยู่ครึ่งวันถ้าเสาร์อาทิตย์มาช่วยดูเด็กด้วยแล้วก็มาช่วยเลี้ยงพระเลี้ยงเด็กด้วย
เวลาเราไม่มีอะไรเราบอกหลวงพ่อหลวงพ่อเขาจัดให้ค่ะพวกอาหารพวกอะไรเงี้ยถ้าเราไม่มีหลวงพ่อก็จัดให้ค่ะหลวงพ่อรักเด็กค่ะมาตรงนี้คือมีคนดูแลค่ะมีที่เดียวที่ดูแลเด็กตรงนี้ค่ะเขาดูแลดีน้องปันนี่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะมาอยู่เป็นปีแล้วเพราะว่าพ่อแม่เอามาทิ้งไว้ที่นี่ตอนนี้นะจากที่ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะเริ่มหยิบของกินได้สมาธิดีขึ้นนะคะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป จากใจ
เด็กพิเศษ1คนอย่างที่หลวงพ่อพูดมาเมื่อกี้1 คนก็ดูแลยากแล้วนะครับแต่นี่อยู่ที่นี่ประจำจริงๆเลยกี่คนนะครับ
ครับ ครับครับ 10 คนประมาณ 10 คนครับ
10 คน แล้วตอนกลางคืนเนี่ยมีใครดูแลครับหลวงพ่อคนเดียวเลยเหรอ
ครับ ตอนคืนเราก็มีพี่เลี้ยงก็ครูพี่เลี้ยงเนี่ยกลางวันอยู่4 คนกลางคืนเฝ้า1
ครับ
คนเปลี่ยนเวรกัน
เปลี่ยนเวรกันไป4 คนนี้เปลี่ยนกันไป
กลางคืนต้องมานอนอยู่กับเด็ก1 คนครูพี่เลี้ยงนะต้องนอนเด็กตลอดเวลาเลยป่วยก็ต้องพาไปโรงพยาบาลเพราะเด็กบางทีกลางคืนชักเราก็ต้องพาไปแล้วก็ต้องป้อนยาด้วยเพราะว่าเด็กเขามีเวลาทานยาจิตเวชเด็กอะเด็กคนนี้ต้องทานยาทุกคนนะ
โอ้ ครับ ครับ
หมอมีหมอประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็จะให้ยามาต้องกินเวลานี้เวลานี้เป๊ะๆเลย
เรื่องค่าใช้จ่ายล่ะครับหลวงพ่อเอาปัจจัยที่ไหนมาครับเพราะว่าดูแลเด็กคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะโตได้เนี่ยเสียเงินเยอะมากเลยนะครับต่อปีเนี่ย
ครับ ครับ ได้เงินกฐินนี่แหละโยมเขาจะรู้เลยว่าเงินกฐินเนี่ยสร้างวัดด้วยบูรณะวัดด้วยแล้วก็มาพัฒนาเด็กพิเศษด้วยโยมเขาจะเข้าใจปีนึงจะทอดกฐินครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
เอาส่วนหนึ่งไปบูรณะวัดอีกส่วนหนึ่งก็มาสร้างศูนย์ให้เด็กอีกส่วนหนึ่งก็ค่าอาหารค่าครูค่ายาจิปาถะก็คือเงินกฐินและอีกส่วนหนึ่งโยมของเมตตาโยมก็บริจาคคนใจบุญผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลย
ครับ ครับ อย่างนี้ลองเฉลี่ยดูได้ไหมครับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งดูแลเด็กแล้วก็ให้คุณครูเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ครับ ได้ ครับ ค่าครู หลวงพ่อจ้างไว้5คนเดือนละ 9,000 ก็ประมาณ
9,000 45,000
45,000 ค่าน้ำค่าไฟก็อีก 15,000 ค่าน้ำค่าไฟค่ายาเด็กนะเพราะว่าเด็กส่วนหนึ่งไปรักษาที่โรงพยาบาลฟรี
อืม เป็น 60,000ละ ครับ
เด็กส่วนหนึ่งนี่ต้องรักษาที่คลินิกเป็นยาพิเศษยาพิเศษคือยานอกต้องยอมเสียตังค์หน่อยอีกเดือนประมาณ 20,000
กันไว้เดือนหนึ่ง20,000
20,000
80,000แล้ว
นะประมาณนี้
โอ้โห
นะอาหารก็โยมบริจาคนะแต่บางทีเราก็ต้องเสริมพวกหมูเห็ดเป็ดไก่พวกปลาพวกอะไรเราก็ต้องซื้อใส่ตู้เย็นไว้นะ
ครับ ตีเป็นกลมๆไปเลยนะคะก็ประมาณ 100,000 บาทต่อเดือน
เจริญพรจ้ะเจริญพรนะ
โอ้โห ส่งเด็กเรียนปกติแล้วเนี่ยที่หลวงพ่อบอกว่าถ้าเกิดเด็กเรียนไม่ไหวแล้วก็จะมาผลักดันไปทางสายอาชีพเรื่องของอาชีพไปเลย
ครับ ครับครับใช่ใช่
เพื่ออยากจะให้เด็กๆเนี่ยสามารถมีอาชีพดูแลตัวเองได้ในอนาคตใช่ไหมครับ
สาธุจ้ะ
แล้วที่นี่เนี่ยมีสอนอาชีพอะไรบ้างครับ
ก็จะถามเด็กก่อนนะเด็กชอบอะไรอยากทำอะไรไหมชอบชงกาแฟอ่ะหลวงพ่อก็เปิดร้านกาแฟแล้วก็ให้พี่เลี้ยงที่ทำกาแฟเป็นมาสอนให้เสาร์อาทิตย์โยมก็มาเยี่ยมเด็กมาไหว้พระอยากชิมกาแฟเด็กพิเศษเขาก็ไปช่วยเหลือเด็กผู้หญิงอยากทำอะไรลูกทำขนมพ่อก็ขนมปังใช่ไหมได้คุกกี้นะซื้อตู้อบมาให้น้องเขาก็หัดทำกัน
ก็พวกครูเนี่ยก็ไปศึกษามาก่อน
ใช่ดู
ไปฝึกมาก่อนเลย
ใน YouTube นี่แหละ
อ่า
เปิด YouTube ดูมีน้องๆก็ชอบวาดเขียนก็ มีกระเป๋าให้น้องๆเพ้นเขาก็ชอบนะเขาก็เพ้นได้ทั้งวันมีความสุขเขานะผมเช็ดเท้าทหารทำเครื่องทอมาให้2ตัวเขามาสอนให้ด้วยนะเด็กก็ทำเป็นนะลอตเตอรี่ที่มาทำดอกไม้จันทน์นะเพราะว่าที่นี่งานศพจะเยอะมากเลยเพราะว่ามี5ศาลาวัดที่หมู่เราจะส่งเคราะห์ศพยากไร้ ที่ไหนที่ไหนเนี่ยตำบลอื่นก็มานะตายทีไม่มีตังค์เลยอะวัดที่หมู่เนี่ยโรงฟรี ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะเอาแต่ศพมาฟรีหมดเลยมีโรงเย็นให้ด้วยนะไม่ต้องฉีดยาเผาศพปุ๊บโยมจะทำบุญเท่าไหร่ก็แล้วแต่โยมนะไม่เรียกร้องเลยโยมคนเลยนะเอาศพมาวัดห้วยหมูเยอะมากเลย
คราวนี้ก็ลือกันไปทั่วเลยคราวนี้
ก็เลยหลวงพ่อก็เลยทำดอกไม้จันทน์เอาลอตเตอรี่พับเข้าไปแทนตั้งนั้นมาก็เลยเอาลอตเตอรี่นี่แหละเป็นทำดอกไม้จันทน์เลย
หลวงพ่อเอ็นดูทุกคนนะคะ ท่านเอ็นดูทั้งเด็กพิการเด็กที่แบบติดเตียงหรือคนแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลวงพ่อท่านมาคอยดู เวลาไม่สบายก็จะพาไปหาหมอให้พาไปหาหมอให้ดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเขารู้ว่าหลวงพ่อท่านไม่ทำร้ายเขา เขาก็จะมาแบบอยู่ใกล้ๆมาอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่างๆท่านก็จะมาช่วยป้อนข้าวสำหรับเด็กที่มาใหม่ๆที่กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับที่หลวงพ่อทำอยู่เนี่ยทำไปเพื่ออะไรครับ
ก็หนึ่งก็เพื่ออนาคตของเด็กๆทุกคนนะเพราะว่าอนาคตเขาต้องอยู่กับเราตลอดชีวิตแล้วก็เขาก็ต้องมีอาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นไม่ต้องเดือดร้อนสังคมเนี่ยความภูมิใจของน้องๆ
และอย่างหนุ่มน้อยคนนี้แหละครับเห็นมานั่งกอดอยู่ตั้งนานแล้ว ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรชื่อปอน
ปอน
น้องปอนชื่อน้องปอน
อย่างนี้เขาจะแบบ
พ่อแม่
กล้ามเนื้อ
เสียหมดแล้วน้องปอนพ่อแม่เสียหมดแล้วอยู่สุพรรณบุรี
น้องทำอาชีพอะไรได้บ้างครับคนนี้
ทำอะไรได้บ้างลูก
ทำอะไรได้บ้าง
<laughs> ทำอะไรได้อ๋อพับ เกี่ยวกับลอตเตอรี่พับเป็นกีบนะพับเป็นดอกไม้
ไปเดี๋ยวไปดูผลงานของน้องๆกัน
ป่ะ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 
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอกซีพีมินิค็อกเทลจัดเลย
เธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้
นี่เรามากับน้องไซมอนอีกคนนึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องไซมอน
อันนี้เป็นผลงานลอตเตอรี่ของเด็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรด้วยมีหมวกอันไหนไซมอนใส่หมวกโชว์ซิเอาใส่สองอันเลยเหรอ
อ่า
<laughs> กล่องใส่ทิชชู่ใช่ไหมครับแล้วก็มีแจกันโอ้สองอันนี้ดูแบบใช้งานได้จริงๆด้วยนะคือน้องเขาทำหมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ ก็น้องๆกับพี่เลี้ยงช่วยกัน
ช่วยกันทำกับพี่เลี้ยงใช่ไหมครับดอกไม้
ใช่ใช่ ดอกไม้จันทร์ดอกไม้จันทร์นะ
ดอกไม้จันทร์ช่อประธานใช่ไหมครับ
ชอบประทาน
สวยฮะกลีบดอกไม้เป็นดอกเนี่ย
ครับ เนี่ยน้องๆพับน้องๆพับกัน
น้องพับหมดเลย
น้องพับได้เลยนะดอก
นี่ปลาอันนี้เอาไว้ทำอะไรครับห้อย
ปัด ก็เป็นของเสืองาม
แขวน
ของเสืองามใช่ใช่ใช่สวัสดี
โชว์ สวัสดีกล้อง
งี้งี้
ทำหัวใจทำหัวใจ
หูกับพิการหูพิการนะต้องมองตา ไปไปอุ้ย โอ้โห
อันนี้อะไรครับเนี่ยเหรียญโปรยทานเหรอครับ
เดี๋ยวเปิดทานนี่เดี๋ยวเปิดทานนะ
พวกเนี้ยครับของพวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องว่ามาที่นี่ใช้ที่นี่ใช่ไหมครับคือสามารถซื้อที่นี่สั่งที่นี่ไปใช้วัดอื่นก็ได้
ครับ ใช่ ใช่ใช่บางคนเขาก็มาสั่งไปวัดอื่นเลยมาช่วยเหลือเด็กอยากจะเอาดอกไม้จันทร์ไปงานศพคุณโยมคุณญาติก็มาซื้อที่นี่
มาจากกรุงเทพครับลอตเตอรี่ที่ไม่ได้ถูกรางวัลนะก็เก็บไว้ตั้งแต่พ่อแล้วคุณพ่อแล้วคือที่บ้านเนี่ยไม่ได้ซื้อเยอะหรอกนะฮะงวดหนึ่งคู่หนึ่งคู่หนึ่งอย่างเงี้ยแต่พอนานๆเข้าแล้วมันเยอะก็ search ในทางอินเทอร์เน็ตดูว่าที่ไหนรับก็ปรากฏว่าเจอที่วัดห้วยหมูก็เลยมาที่ราชบุรีก็เลยมาพระอาจารย์นะพระอาจารย์ที่ให้โอกาสนะฮะจะดูชิ้นงานที่นี่แล้วชื่นชมเขาว่าสวยสวยผลิตภัณฑ์เขาสวยมากครับขอบคุณเขาก็คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่กับเด็กเขาอดทนอ่ะแล้วก็ให้ความรักจริงๆ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับต่อตังสวัสดีลูกต่อสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
น้องกำลังพับดอกลอตเตอรี่อยู่ช่อประธาน
แบบที่เราดูกันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นช่อดอกไม้อ่ะต่อ
ขออนุญาตนั่งตรงนี้นะครับ
ตังทำเนี้ยตัง
เห็นบอกว่าตรงนี้เนี่ย มีคนชงกาแฟเก่งด้วยใช่ไหมฮะ
ยกมือดิกาแฟ
ใครเป็นมือกาแฟผมเองชื่ออะไรครับ ต่อนี่คือเขาแบบเป็นคนขายประจำเลยใช่ไหมครับ
ครับครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงช่วยประคอง
แล้วนี่ชื่ออะไรครับ
สตัง
สตางค์ขอโทษนะครับนี่เป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นคุณครูที่กินนอนอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ เป็นแค่พี่เลี้ยง
นี่ไปกับ นี่ก็เป็นครูพี่เลี้ยงซึ่ง
ครับ
ลูกก็เป็นเด็กพิเศษด้วยแล้วก็มาดูแลที่ศูนย์ให้ด้วยแล้วก็ดูแล
อ๋อ
ลูกคนอื่นด้วยเด็กคนอื่นด้วย
เป็นผู้ปกครองที่ลูกอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงดูแลเด็กคนอื่นด้วย
ใช่ ใช่
ของคุณพี่นี่ลูกคนไหนครับ คนนี้เลย น้องสตางค์นะ
เมื่อก่อนเคยเป็นครูสอนเด็กออทิสติกค่ะดูแลเด็กแล้วก็เคยฝึกอบรมก็เลยจะรู้เทคนิคและวิธีการดูเด็กก็มีทุกรูปแบบนะคะมีบางคนก็คือพูดไม่ได้จับช้อนกินไม่ได้เดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้เลยก็มีพอมาที่เนี่ยค่ะเด็กบางคนพูดไม่ได้เราก็จะพยายามสอนให้พูดเราก็จะเริ่มจากคำว่าอ้ำถ้าหิวเอาง่ายๆถ้าเด็กพวกนี้ค่ะเขาไว้ใจเขารักคุณ เขาก็จะเริ่มพูด
อันนี้คืออะไรครับ
นี่น้องเพ้นกระเป๋ากัน
โอ้โห น่ารักดีนะโอ้โหปลานี่ด้วยเหรอปลานี่ก็ด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ช่วยกันเพ้นว่างๆนะเราก็เขียนแบบให้น้องแล้วน้องเอาสีนะ
สวยนะสวยนะ
สี
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าใหญ่มีซิปด้วย น้องๆฝีมือดีเหมือนกันนะครับเนี่ยหมายถึงว่าการลงสีใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
เด็กพิเศษอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบความสามารถศิลปะกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่เขาชอบถ้าเขาชอบปุ๊บเขาก็จะตั้งใจทำเลย
ในตู้อ๋อไม่เห็นในตู้มีพรมเช็ดเท้านี่อันนี้คือเด็กทำเองเลยเหรอครับ
ใช่ใช่เด็กทำได้เลยนะ
โอ้โห
สอน
วิธีการทำเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับกว่าจะได้แต่ละผืนเนี่ย
ใช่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 เป็นงานฝีมือน้องๆเป็นค่าอาหารเป็นค่าขนมน้อง
งานฝีมือ ครับผืนละ50 บาทแล้วอย่างนี้นะครับคนที่อยู่ไกลๆเนี่ยอยากอุดหนุนอยากช่วยน้องๆเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างครับ
ๆครับ สั่งจองสินค้านะเดี๋ยวเราส่งถึงบ้านเลยนะส่งได้เลยนะขอให้คุณโยมชอบแบบไหนเราก็นะเราก็จะส่งถึงบ้านโยมได้เลยนะ
ส่งได้ใช่ไหมครับ สามารถอุดหนุนกันได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับ
ถ้าได้มาอยู่กับหลวงพ่อแล้วเด็กจะมีสมาธิมากขึ้น มีอารมณ์ไม่โวกเวกโวยวาย คือพูดจะรู้เรื่องขึ้นเยอะค่ะ บอกยังไงก็ฟังค่ะ เช้ามาพระอาจารย์เขาก็มาแล้วเข้ามาดูแลเด็กแล้ว หลวงพ่อก็จะอยู่ตลอดไม่ค่อยไปไหน เพราะท่านเมตตามากแล้วไม่ใช่เผื่อแผ่เพราะเด็กเผื่อแผ่ไปแถบคนรอบข้างด้วย เพราะว่าถ้าใครไม่มีท่านก็ให้มาขอข้าว ท่านก็ให้จะแบ่งปัน
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
หลวงพ่อเนี่ยคือพระผู้ให้ ที่แท้จริงเลยนะครับเพราะว่าการที่จะดูแลเด็กๆเนี่ยโดยเฉพาะเป็นเด็กพิเศษเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยก็ว่ายากแล้วคนทั่วไปเนี่ยยังไม่ค่อยอยากจะดูแลเลยแล้วต้องมาดูแลเด็กแต่แรกเริ่มเนี่ยดูแลเพียงคนเดียวด้วยและเด็กๆที่นี่นะครับผมก็เห็นเลยว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยน่ารักมากแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นหวังว่าเด็กๆในอนาคตเนี่ยจะโตขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองได้ผมเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยต้องโตไปเป็นเด็กที่ดีแน่นอนครับและวันนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินสนับสนุนเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทครับ
อาตมาภาพก็ขอบคุณโยมทุกท่านเลยนะที่ เมตตาน้องๆนำเงินปัจจัยจำนวน 10,000 บาทมามอบให้ศูนย์ขอมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญตลอดกาลนานเถิดเจริญพร
สาธุขอบคุณครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะทำบุญอยากจะช่วยเหลือน้องๆอยากจะช่วยสนับสนุนนะครับสามารถเข้ามาได้นะครับบริจาคของหรือว่ามอบสิ่งของจำเป็นหรืออะไรก็ได้ที่จะทำให้น้องๆมาต่อยอดอาชีพได้นะครับเข้ามาได้ที่วัดห้วยหมูอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับหรือใครที่ไม่สะดวกมาอยากจะสมทบทุนเป็นปัจจัยเป็นเงินนะครับก็ส่งมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ครับใครที่อยากจะมาจัดสันทนาการอยากจะมาเลี้ยงอาหารน้องๆมาได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมหามาดูผลงานมาหาพระอาจารย์มาหาน้องๆเนี่ยมาเฉยๆก็ได้นะครับยินดีครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เจอกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับต้องขอบคุณ CP และ CP Retail Link ครับสำหรับใครที่มีเรื่องราวดีๆและอยากบอกต่อนะครับสามารถเขียนเล่าเรื่องราวของคุณมาได้ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15 ปนสปากเกร็ด 11120 หรือเขียนเรื่องราวมาได้ที่เพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อนะครับยื่นโอกาสให้กับคนที่ขาดโอกาสอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของเขาขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับวันนี้ผมและพระอาจารย์จันทศรีลากรน้องๆที่น่ารักและก็รวมถึงผู้ปกครองพี่เลี้ยงทุกคนนะครับและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
อันนี้คุณลุงมนตรีนะครับ คุณลุงเนี่ยพิการเป็นใบ้ทำไมคุณลุงถึงมาโบกรถที่นี่
อ๋อมาหาเงินนั่นแหละ
คุณลุงบอกว่าคุณครับ ผมมาหาเงิน
รถตู้ให้เขา10 บาทเปิดประตูให้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะ คุณลุงเอาเงินไปทำอะไรครับ10 บาท 20 บาทไปซื้อข้าวกิน
แกก็จะหาเงินไปซื้อข้าวให้น้องแกด้วย
คุณแม่คุณลุงก็คุณยายนะครับคุณยายสวัสดีครับอันนี้เขาไปพาคุณลุงมนตรีกลับมาที่บ้าน
มนตรีรักหนุ่ม
ลุงรักน้อง